ที่ดินถมแล้ววิวภูเขาใกล้เมืองเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยในทำเลหายาก อยู่ในย่านสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่ดินแปลงนี้มีขนาด 73 ตารางวา ขายราคาพิเศษเพียง 1,697,000 บาทเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วเรียบร้อย หน้ากว้างถนนคอนกรีตกว้างเข้าออกสะดวก เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศหรือโฮมออฟฟิศ แล้วบรรยากาศยังดี เพื่อนบ้านคุณภาพ วิวภูเขา อากาศดีทั้งปีแน่นอน และยังปลอดภัยไม่แออัดอีกด้วย
การเดินทางก็สะดวกไม่ว่าจะไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพียง 10 กิโลเมตร ตลาดมีโชค 5 นาที เซ็นทรัลเฟสติวัล 7 กิโลเมตร นิมมานมายา 20 นาที และสนามบินเชียงใหม่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น
หากสนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อแอนนี่ได้เลยนะคะ ยินดีดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่พาเยี่ยมชมจนถึงวันโอน ทำเลแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ